สมัชชาสุขภาพแห่งชาติคืออะไร หลายคนคงสงสัย วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันครับ สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ คือ กระบวนการระดับชาติที่จัดอย่างเป็นระบบและมีส่วนร่วม โดยให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในสังคม ได้ร่วมถกแถลง แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และเรียนรู้อย่างสมานฉันท์ เพื่อให้ได้ข้อเสนอนโยบายสาธารณะ ที่นำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ หรือความมีสุขภาพดีของประชาชน โดยพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดให้คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ จัดให้มีสมัชชาสุขภาพแห่งชาติอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีหลักการสำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม โดยให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในสังคม มาร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้เพื่อพัฒนา และขับเคลื่อนนโยบายร่วมกันอย่างต่อเนื่อง สอง เป็นกระบวนการของประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตในระบอบประชาธิปไตย โดยเน้นที่การมีส่วนร่วมทางนโยบาย สาม เป็นกระบวนการทำงานโดยยุทธศาสตร์สามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขา เพื่อแก้ปัญหาที่ยากและซับซ้อน โดยใช้พลังทั้งสาม คือ พลังทางความรู้ พลังทางสังคม และพลังทางภาครัฐและการเมือง และสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่พวกเราอยากได้เป็นแบบไหน เรามาดูกันครับ หนึ่ง มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ และมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน สอง มีความเป็นเจ้าของร่วมกัน และเป็นที่ยอมรับของสังคม สาม เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนา และขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม โดยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกระดับ สี่ มีข้อเสนอนโยบายที่สอดคล้องกับธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ และกรอบทิศทางนโยบาย ทั้งในระดับพื้นที่ ระดับชาติ และสากล ในการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจะแต่งตั้งคณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติขึ้น เป็นกลไกรับผิดชอบที่สามารถแต่งตั้งคณะอนุกรรมการและกลไกอื่นๆได้ตามความเหมาะสม เพื่อให้การจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ สำหรับกระบวนการสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินั้นจะเริ่มด้วยการเปิดรับประเด็น ซึ่งเปิดรับตลอดทั้งปีจากหลากหลายช่องทางได้แก่ ประเด็นที่เสนอโดยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ประเด็นที่เสนอจากองค์กร หน่วยงาน หรือภาคีเครือข่ายต่างๆ ประเด็นที่เสนอจากคณะกรรมการขับเคลื่อน และติดตามการดำเนินงานตามมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ โดยแบ่งเป็นประเด็นที่เสนอตามขั้นตอนปกติ และประเด็นเร่งด่วน ซึ่งในกรณีประเด็นเร่งด่วนนั้น ผู้เสนอสามารถเสนอเข้าเป็นระเบียบวาระ เพื่อพิจารณาในสมัชชาสุขภาพแห่งชาติได้ตามหลักเกณฑ์ หรือระเบียบที่คจสช.กำหนด ขั้นตอนต่อมาเป็นการพิจารณาและคัดเลือกประเด็น โดยจะพิจารณาจากความสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ความรุนแรงของผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจจากสาธารณะ เป็นประเด็นที่มีแนวโน้มผลักดันเข้าเป็นนโยบายและส่งผลต่อเนื่องในทางปฏิบัติได้ เมื่อได้ประเด็นแล้วก็จะมีการประกาศระเบียบวาระการประชุมต่อสาธารณะ จากนั้นมาถึงกระบวนการพัฒนาเอกสารความเป็นมาและข้อเสนอเชิงนโยบาย รวมถึงการรับฟังความคิดเห็นต่อร่างข้อเสนอโดยผ่านเวทีต่างๆ เพื่อนำความคิดเห็นที่ได้มาปรับปรุง เป็นเอกสารที่พร้อมสำหรับเข้าพิจารณาในขั้นตอนสุดท้าย คือ การประชุมพิจารณาหาข้อสรุปต่อข้อเสนอนโยบาย ซึ่งเป็นช่วงที่กลุ่มภาคีเครือข่ายสมาชิกสมัชชาสุขภาพแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความรู้อย่างสมานฉันท์ จนได้ข้อเสนอนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพที่ผ่านการรับรอง หรือที่เรียกว่ามติสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินั่นเอง แล้วกลุ่มภาคีเครือข่ายนั้นเป็นใครกันบ้าง เรามาทำความรู้จักกับกลุ่มเครือข่ายเหล่านั้นกันครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มเครือข่ายพื้นที่หรือ เอ็ม เอ กลุ่มที่สองคือกลุ่มเครือข่ายภาคประชาสังคม ชุมชน และเอกชน หรือ เอ็ม เอส กลุ่มที่สามคือกลุ่มเครือข่ายภาควิชาการ วิชาชีพ หรือ เอ็ม เค และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มเครือข่ายภาครัฐและการเมือง หรือ เอ็ม พี ก่อนการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ กลุ่มเครือข่ายทั้งสี่กลุ่ม จะจัดการประชุมภายในกลุ่มเพื่อหาข้อสรุปในแต่ละระเบียบวาระ และเลือกผู้แทนกลุ่มเพื่อมาเข้าร่วม และให้ความเห็นในการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งที่ประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติจะอภิปราย และถกแถลงต่อระเบียบวาระต่างๆ เพื่อให้ได้เป็นฉันทมติของที่ประชุม จนได้ข้อสรุปเป็นมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติออกมา นอกจากกลุ่มเครือข่ายทั้งสี่ประเภทข้างต้นแล้ว ยังมีกลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิและกลุ่มผู้สังเกตการณ์ที่สามารถเข้าร่วมประชุมและอภิปรายแสดงความเห็นได้ ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติกำหนด นอกจากการพิจารณาหาฉันทมติของระเบียบวาระต่างๆแล้ว การประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติยังกำหนดให้มีการรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงาน ตามมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่ผ่านมา และมีกิจกรรมอื่นๆให้ผู้เข้าประชุมได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วย เช่น ห้องเสวนานโยบายสาธารณะ และกิจกรรมมากมายในลานสมัชชาเป็นต้น มติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่เกิดจากฉันทมติของที่ประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ จะถูกนำเสนอต่อคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรีต่อไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาของแต่ละมติ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องสามารถนำมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติไปปฏิบัติ หรือผลักดันให้เกิดการขับเคลื่อนต่อไปได้ เพื่อสุขภาวะของพวกเราทุกคน